ใส่เกงในปะน่ะใส่เกงในป่ะ หวม เอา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 ใส่ใส่เองใส่เองเอา เอาเนี่ยไปเลือกมาเมื่อวานเนี่ย
ถ่ายถ่ายถ่าย
เขาปวด
เออว่ะ
ดูไว้เวลาเขาพับอ่ะ เวลาเป็นพระก็ต้องพับ
ต่อ อ่ะเร็วเร็ว เอายิ้มยิ้มยิ้ม เออบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายต้องจูบเร็วต้องจูบ โอ้ ตัวติงตัวอะหน่อยออดแอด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